สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ IT Click คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณ อยู่กับผักหวานวรรณระวีแม้นรอดอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวของเทคโนโลยีมาให้คุณได้อัปเดตก่อนใครเพื่อนอีกแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ไปชมไฮไลท์กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ เริ่มจากช่วงแรกนะคะกับช่วงของคลิกไอเดียค่ะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 2 ไอเดียด้วยกันที่น่าสนใจมากๆเลย ไอเดียแรกนะคะผักหวานจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีการที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือ Android ของคุณนั้นเร็วขึ้นและแรงขึ้นค่ะ ส่วนไอเดียที่ 2 นะคะ หลังจากที่ทาง Apple นะคะได้มีการอัปเดต iOS 7.1 เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างค่ะ และสำหรับในช่วงของคลิกอัปเดตนะคะ วันนี้ก็แน่นอนกับ 4 อัปเดตที่ผักหวานนำมาให้คุณได้รู้ก่อนใครค่ะ อัปเดตแรกนะคะ เมื่อ Audi เปิดตัวรถยนต์ค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยี 4G LTE ภายในรถค่ะ ส่วนอัปเดตที่ 2 นะคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ ต่อสายตรงไปถึงประธานาธิบดีบารักโอบามา เพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกการสอดแนมค่ะ ส่วนอัปเดตที่ 3 นะคะ กับทางค่ายของ Samsung ค่ะ เขาได้เปิดตัวอุปกรณ์ Galaxy Core Advance สำหรับคนที่พิการทางสายตาแล้วล่ะค่ะ ส่วนอัปเดตสุดท้ายในวันนี้นะคะ จากทาง Facebook ค่ะ เขาเตรียมมาบอกเลยค่ะว่าปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ เขาพร้อมแล้วที่จะโชว์วิดีโอโฆษณาผ่านทางหน้าฟีดข่าว จะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามทั้งหมดในวันนี้ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยนะคะ กับช่วงของคลิกไอเดียค่ะ และวันนี้นะคะไอเดียแรกที่ผักหวานจะมาบอกต่อกัน นั่นก็คือวิธีการที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือ Android ของคุณนั้นทำงานได้เร็วขึ้นและก็แรงขึ้นค่ะ คงจะเป็นปัญหานะคะสำหรับหลายๆคนค่ะที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่เป็น Android แล้วรู้สึกว่าหลังจากที่ใช้งานไปเรื่อยๆนั้น ก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช้าหรือว่าโปรแกรมค้าง วันนี้เรามีวิธีที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นกลับมาเร็วและแรงขึ้นอย่างเดิมค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ วันนี้ผักหวานเนี่ยจะมาบอกเลยละค่ะ ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นกลับมาเร็วและก็แรงเหมือนเดิม เริ่มจากนะคะข้อ 1 เลยให้คุณเนี่ยถอดแอปนะคะที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องค่ะ ในเมื่อคุณแทบจะไม่ได้ใช้แอปนั้นเลยนะคะ ตั้งแต่โหลดมาจาก Play Store คุณก็ควรที่จะถอดแอปนั้นนะคะ ออกจากโทรศัพท์มือถือของคุณซะ ก็จะทำให้พื้นที่ของแอปพลิเคชันนั้นสำหรับติดตั้งแอปอื่น และอาจส่งผลถึงความเร็วที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีรูปไฟล์ที่เยอะค่ะ ควรจะทำการ backup ลงบนคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ หรือจะใช้วิธีอัพขึ้นบนคลาวด์ของคุณก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เฉพาะเอกสารที่ไม่สำคัญค่ะ อย่างพวกเพลงเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าพื้นที่นะคะ ภายในมือถือของคุณนั้นถึงขีดจำกัด ก็ให้คุณเนี่ยลองย้ายนะคะทั้งไฟล์ข้อมูลของคุณที่อยู่ภายในโทรศัพท์มือถือมาลงใน SD card หรือย้ายแอปที่ทำงานจากตัวเครื่องนั้นมาอยู่ใน SD card เลยก็ได้ค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะนั่นก็คือการลบ cache ภายในมือถือค่ะ โดยสาเหตุส่วนหนึ่งนะคะนั่นก็คือแอปบางตัวที่ทำการ cache ค่านะคะหรือว่าแอบดาวน์โหลด บางอย่างจากอินเทอร์เน็ตมาเก็บไว้ในเครื่องของเรานั่นเองค่ะ จน cache เนี่ยมันโตขึ้น ก็จะทำให้พื้นที่นะคะของหน่วยความจำบนสมาร์ทโฟนของเราไม่พอ ดังนั้นการลบ cache ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ โดยการนะคะเราจะลบค่ะ โดยการลดการใช้ widget และ wallpaper ภาพแบบเคลื่อนไหวนะคะ ด้วยวิธีการเปลี่ยนมาใช้ภาพนิ่ง หรือว่า wallpaper นิ่ง ๆ ที่ไม่เคลื่อนไหวแทนค่ะ นอกจากที่จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้แล้วนะคะ ยังช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องด้วยทำให้สมาร์ทโฟนของคุณนั้นแรงขึ้น และลดการใช้ widget เหลือเพียงแค่ widget ที่เราใช้บ่อย หรือเอาพวก widget ออกให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้เครื่องนั้นแรงขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แถมช่วยลดการสูบ Data บน 3G และก็ 4G ได้ด้วยอีกต่างหากค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับเซียน Android ค่ะ นั่นก็คือการ root นั่นเองนะคะคำเตือนนะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าการ root นี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มือถือของคุณนั้นหมดประกันทันทีค่ะ และถ้าหากคุณทำพลาดเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงถึงตัวระบบใน Android พังได้ แต่ถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ จนหมดประกัน 1 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ และมีความชำนาญรู้เรื่องเกี่ยวกับการ root บางทีการ root นี้นะคะ ก็อาจจะช่วยให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นแรงขึ้นก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยต้องเลือก ROM นะคะที่เหมาะสมกับเครื่องเราจริง ๆ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ใช้โทรศัพท์มือถือทั่วไป เราแนะนำว่าอย่าเพิ่ง root เลยค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาได้ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญค่ะ และข้อที่ 4 นะคะที่อาจจะช่วยให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นเร็วขึ้นและแรงขึ้น นั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่หมดกับ Factory Reset นั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณนั้นดูเป็นเครื่องใหม่ขึ้นทันทีเลย ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และก็โอเคที่สุดแล้วล่ะค่ะที่เราจะได้ความเร็วแรงของเครื่องกลับมาเหมือนเครื่องใหม่ แต่ทั้งนี้นะคะคุณต้องทำการ backup ข้อมูลต่างๆ ลงบนคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ หรือลงคลาวด์ด้วย เช่น รายชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องทำการ sync ขึ้นไปยัง Gmail ก่อน ย้ายไฟล์ภาพ วิดีโอ เพลงลงบนคอมเป็นต้น ก่อนที่จะทำการ Factory Reset ซึ่งวิธีนี้นะคะจะลบข้อมูลทั้งหมดภายในโทรศัพท์มือถือค่ะ และก็ให้ทำการตั้งค่ามือถือ Android ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนที่คุณซื้อเครื่องใหม่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมด 4 วิธีนะคะที่จะช่วยให้นะคะโทรศัพท์มือถือ Android ของคุณนั้นกลับมาเร็ว และก็แรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านใดที่ใช้สมาร์ทโฟน Android อยู่ก็ลองใช้ทั้ง 4 วิธีที่ผักหวานนำมาบอกแล้วกันนะคะ คุณอาจจะได้โทรศัพท์ที่ทั้งเร็วทั้งแรงเหมือนโทรศัพท์เครื่องใหม่เลยก็ได้ค่ะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งไอเดียดีกว่าค่ะ ข้ามมาที่ฝั่งของ iOS หรือว่า Apple กันบ้างนะคะ หลังจากที่เขาได้ปล่อยให้มีการอัปเดตนะคะกับซอฟต์แวร์ iOS 7.1 แล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันค่ะ ว่ามีอะไรใหม่ๆใน iOS 7.1 กันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับนะคะ Apple ค่ะได้ปล่อยนะคะกับ iOS เวอร์ชัน7.1 มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กับผู้ใช้ iPhone iPad ได้ลองอัปเกรดกัน ก็มีหลายเสียงเลยนะคะ ที่บอกว่าเจ้าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่มั่นใจที่จะอัปเกรด หรือว่าอยากจะรู้ก่อนนะคะว่ามีอะไรใหม่ๆ หลังจากที่เราได้อัพกับเวอร์ชัน iOS 7.1 กันแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผักหวานจะมาบอกกันสำหรับคนที่อาจจะยังลังเลใจนะคะที่จะอัปเกรดกับเวอร์ชัน iOS 7.1 กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือฟอนต์ภาษาไทยค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ไม่ชอบฟอนต์ของ iOS 7 ล่าสุดค่ะทาง Apple นะคะเขาก็ได้มีการเปลี่ยนฟอนต์นะคะกลับมาใช้ฟอนต์ของธนบุรีแบบเดิมแล้วนะคะจากตอนแรกเนี่ย iOS 7 นะคะเขาไปใช้เป็นสุขุมวิทคราวนี้ iOS 7.1 ก็เลยทำการแก้ไขด้วยการกลับมาใช้ฟอนต์ของธนบุรีแบบเดิมค่ะ โดยเป็นฟอนต์นะคะที่มีหัวเหมือนเดิมเลย เนื่องจากในเวอร์ชันเก่าเนี่ยถูกวิจารณ์ว่ามันอ่านยาก และยังสามารถที่จะปรับฟอนต์นะคะบนคีย์บอร์ดและชื่อไอคอน ให้ตัวอักษรหนาขึ้นได้ด้วยค่ะ ต่อมาอย่างที่ 2 ที่เปลี่ยนแปลงนะคะนั่นก็คือหน้าจอการโทรค่ะสำหรับหน้าจอการโทรออกของ iOS 7.1 นะคะ แม้ว่าปุ่มของหมายเลขโทรศัพท์จะยังคงเป็นวงกลมเหมือนเดิม แต่ปุ่ม call ได้มีการเปลี่ยนรูปเป็นไอคอนวงกลมสีเขียวนะคะ จากเดิมที่เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเมื่อมีสายเรียกเข้า ปุ่มตอบรับและปฏิเสธก็ยังเปลี่ยนเป็นไอคอนวงกลมได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะกับ Touch ID ค่ะ มีการปรับปรุง Touch ID ใน iPhone นะคะ 5S ค่ะ ให้ทำงานดีขึ้น มีความแม่นยำในการอ่านลายนิ้วมือได้อย่างเร็วขึ้น โดยใน iOS 7.1 นี้นะคะ ยังเพิ่มฟีเจอร์เมนูตั้งค่าของ Touch ID ในฟังก์ชัน Setting แยกออกมาด้วย แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะ แค่เพียง Apple นั้นแยกเมนูออกมาใช้เท่านั้นเองค่ะ และต่อมานะคะกับอีกหนึ่งโปรแกรมที่มีการเปลี่ยนแปลงใน iOS 7.1 นั่นก็คือ Siri ค่ะ มีการปรับปรุงนะคะเสียงพูดของ Siri ให้ดูดีขึ้นค่ะ มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ โดยใช้ภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน ส่วนทาง Siri นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ แต่สำหรับภาษาอื่นๆนะคะ อย่างเช่น จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษสำเนียงอื่นๆนั้นนะคะ ทาง Siri เนี่ยก็ถือได้ว่าเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงน้ำเสียงให้อยู่ในโทนที่ดูอบอุ่นมากขึ้น และก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ของ Siri มากขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะคะของ iOS 7.1 ใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะคะ ก็ลองอัปเกรดดูแล้วละกันค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ เสียงนะคะเขาบอกกันมาว่า 7.1 ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ๆ เลยละค่ะ และนี่ก็เป็นทั้ง 2 ไอเดียนะคะ ที่ผักหวานนำมาฝากในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาช่วงหน้ากับช่วงของคลิกอัปเดตค่ะ เอาละค่ะกลับมาเจอกับผักหวานกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะที่ไหนมีอะไรเด่นที่ไหนมีอะไรใหม่เราจะพาคุณซอกแซกไปทุกซอกทุกมุมกับช่วงนี้คลิกอัปเดตค่ะมากันที่อัปเดตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะทางค่ายรถยนต์ Audi ค่ะเขาได้เปิดตัวนะคะรถยนต์ที่มีเทคโนโลยี 4G LTE ภายในรถจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะเทรนด์เทคโนโลยีรถยนต์นะคะมีมากมายเหลือเกินค่ะอาทิเช่นเครื่องเสียงที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android หรือมือถือนะคะที่มาเป็น GPS ในการเดินทางการบังคับรถการล็อกรถผ่านทางสมาร์ทโฟนรวมถึงระบบปฏิบัติการ iOS ภายในรถยนต์ค่ะอย่าง CarPlay Smart Watch คู่กับรถยนต์และมือถือคุณและล่าสุดค่ะรถยนต์ก็ได้มีการเชื่อมต่อ 4G LTE แล้วนะคะโดยวันนี้ Audi ได้เปิดตัวรถยนต์ที่มี 4G LTE ภายในรถยนต์เลยล่ะค่ะสำหรับรถ Audi A3 Sedan 2015 นะคะคันนี้เป็นรถคันแรกที่มาพร้อมกับ 4G LTE สามารถใส่ซิมการ์ด 4G ได้ในช่องเสียบซิมการ์ดภายในรถยนต์ให้คุณสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยความเร็ว 4G ภายในรถเลยล่ะค่ะภายในรถนะคะจะมีหน้าจอ LED แสดงสถานะและเชื่อมต่อข้อมูลกับสมาร์ทโฟนที่มีแอปพลิเคชันของ Audi Connect ด้วย Audi Connect นี้นะคะเป็นระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในรถยนต์ค่ะและมีที่ใส่โทรศัพท์มือถือภายในรถโดยเมื่อคุณนำสมาร์ทโฟนนะคะมาใส่ในช่องสำหรับใส่มือถือสมาร์ทโฟนในรถแล้วจะปรากฏรายการต่างๆภายในมือถือคุณไม่ว่าจะเป็นเพลงรายชื่อเพื่อนๆข้อความก็จะปรากฏในหน้าจอ LED บนรถเลยล่ะค่ะโดยเรานะคะสามารถฟังเพลงจากสถานีวิทยุทางอินเทอร์เน็ตและสามารถแชร์ Wi-Fi ความเร็วระดับ 4G ให้กับผู้โดยสารภายในรถที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยสามารถแสดงข้อมูลการขับรถของคุณนะคะภาพถ่ายจากรถยนต์ตลอดจนเส้นทางการเดินทางสามารถแปลงเสียงพูดจากผู้ขับรถมาแปลงเป็นข้อความเพื่อส่ง SMS หรืออีเมลได้อีกต่างหากค่ะนอกจากนี้รถยังสามารถแสดงข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ผ่านจอ LED ที่ต้องพึ่งการเชื่อมต่อ 4G ด้วยเช่นข้อมูลราคาน้ำมันข้อมูลเที่ยวบินข้อมูลรถไฟฟ้าข้อมูลหาสถานที่จอดรถเชื่อมต่อกับ Facebook Twitter ได้ด้วยดูแผนที่3มิติผ่านทาง Google Earth และรองรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายค่ะและล่าสุดนี้นะคะทาง Audi ได้จับมือกับเครือข่าย AT&T ในการออกแพ็กเกจ 4G ด้วยโดยมี 2 แบบด้วยกันค่ะนั่นก็คือแบบ 6 เดือนปริมาณข้อมูล5 กิกะไบต์ราคา 99 ดอลลาร์แบบ 30 เดือนปริมาณข้อมูล 30 กิกะไบต์ราคา 499 ดอลลาร์ค่ะ คราวนี้นะคะ อนาคตเราก็จะได้เห็นรถที่สามารถรองรับการใส่ซิม เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในรถยนต์ภายในปีนี้อย่างแน่นอน และนี่คือตัวอย่างเทคโนโลยีรถยนต์ที่มาพร้อมกับ 4G ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำอีกขั้นในวงการยานยนต์ ที่ไม่ใช่ซื้อรถไว้ขับรถอย่างเดียว ยังต้องอำนวยความสะดวกสบาย และให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยค่ะ เอาละค่ะ ทาง Audi นะคะเขาก็นำร่องไปก่อนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องรอดูกันค่ะว่าค่ายอื่นๆนั้นจะพัฒนานะคะรถยนต์ของเขาให้ก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีล้ำสมัยได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ มาต่อกันที่อัปเดตที่ 2 เลยดีกว่านะคะ กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ เขาแว่วมาว่ามีการต่อสายตรงนะคะ ไปถึงประธานาธิบดีบารักโอบามา เพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกการสอดแนมค่ะเอ๊ะว่าแต่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเขาสอดแนมอะไรมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กอยู่นะอยากรู้ต้องไปชมข่าวนี้กันค่ะ ให้หลังเพียงแค่วันเดียวนะคะ หลังจากที่มีข่าวถูกนำเสนอออกมาว่า หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐหรือว่า NSA ได้แอบทำการลักลอบปลอม Facebook พร้อมกับปล่อยมัลแวร์เพื่อแอบสอดแนมความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้กว่า 1.2 พันล้านคนค่ะ ก็ทำให้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO คนดังนั่งเก้าอี้ไม่ติดเลยล่ะค่ะ คว้าโทรศัพท์ต่อสายตรงถึงประธานาธิบดีบารักโอบามาทันควัน เพื่อแสดงถึงความไม่พอใจค่ะ โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะก็ได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ระบายอารมณ์ว่าทีมวิศวกรของบริษัททำงานกันอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อที่จะปรับปรุงการรักษาความปลอดภัย เราคาดหวังที่จะป้องกันผู้ใช้จากอาชญากรรม ไม่ใช่จากรัฐบาลของเรา ทั้งนี้นะคะ เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเอ็ดเวิร์ด สโนเดน อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงเจ้าเก่าค่ะ ได้มีการเผยแพร่เอกสารลับภายในแก่แหล่งข่าวต้นเรื่อง โดยมีเนื้อหาใจความนะคะ ระบุว่าทาง NSA เนี่ยได้ทำการนะคะ สร้างเซิร์ฟเวอร์ Facebook ปลอมขึ้นมา เพื่อที่จะอาศัยช่องโหว่นี้เข้าถึงผู้ใช้เพื่อสอดแนมข้อมูล แต่อย่างไรก็ดีค่ะ หลังจากที่มีรายงานออกไปนะคะ ทาง NSA ก็ออกมาตอบกลับทันทีว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันค่ะ ทางซักเคอร์เบิร์กก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า Facebook นะคะได้พยายามที่จะให้บริการ และก็ให้ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ได้อย่างดีที่สุด แต่รัฐบาลกลับมายกเลิกค่านิยมเหล่านั้น นอกจากนี้รัฐบาลก็ควรที่จะทำตัวเป็นผู้ชนะในอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่คุกคามเสียเอง รวมถึงเตือนรัฐบาลให้ควรที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้กระจ่างด้วยล่ะค่ะ โอ้โหทำเอานะคะประธานของทาง Facebook เนี่ยปี๊ดแตกได้ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะร้ายแรงอย่างไร แล้วก็จะมีจุดสิ้นสุดตรงไหนนะคะ แต่ก็หวังว่าการพูดคุยนะคะของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กและก็ประธานาธิบดีบารักโอบามาในครั้งนี้น่าจะจบลงด้วยดีละค่ะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่นะคะ อัปเดตที่ 3 กันดีกว่าค่ะ กับค่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง Samsung ค่ะ เขาได้มีการเปิดตัวอุปกรณ์นะคะ ที่มีชื่อว่า Galaxy Call Advance เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ Samsung นะคะได้กล่าวว่าเคส Ultrasonic ที่ทำขึ้นมานี้นะคะ ได้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้พิการและมีความบกพร่องทางสายตา สามารถรับรู้ถึงสิ่งกีดขวางที่อยู่ทางด้านหน้าห่างออกไปถึง 6 ฟุตได้ค่ะ โดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทาง Samsung ได้เปิดตัวอุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่า Galaxy Core Advanced ใหม่หลายชิ้นด้วยกันค่ะ โดยประกอบไปด้วยเคส Ultrasonic Cover ที่จะช่วยตรวจสอบวัตถุเพื่อนำทางผู้ใช้ที่มีความผิดปกติทางสายตา ไปยังเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย โดยจะมีการสั่นเตือนนะคะ เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทราบว่ามีสิ่งกีดขวางนั้นอยู่ด้านหน้าของคุณ โดยสามารถที่จะตรวจจับเป้าหมายนะคะ ได้รัศมีไกลถึง 2 เมตรเลยล่ะค่ะ นอกจากที่จะมีเคสนะคะอย่าง Ultrasonic Cover แล้วนะคะ Samsung ยังได้เปิดตัวกับ Optical Scan Stand หรือแท่นสำหรับวางโทรศัพท์ที่จะชี้ตรงไปยังตำแหน่งในการสแกน OCR เพื่อช่วยให้ผู้พิการทางสายตานั้น สามารถที่จะอ่านหนังสือได้ด้วยตัวเองค่ะ และยังมี Voice Label นะคะที่จะช่วยให้ผู้ใช้ระบุประเภทของวัตถุ โดยการบันทึกโน้ตหรือข้อความเสียง เพื่อแยกความแตกต่างของวัตถุต่างๆ Voice Label สามารถช่วยให้ผู้ใช้เห็นความแตกต่างของวิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โดยการบันทึกคำอธิบายสั้นๆ เอาไว้ค่ะ และอุปกรณ์เสริมทั้งหมดนี้นะคะ ได้เปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว และคาดว่าจะขยายการให้บริการไปยังอุปกรณ์ Galaxy อื่น ๆ อีกต่อไปในอนาคตด้วยล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ จากทางค่ายยักษ์ใหญ่ของ Samsung ค่ะ ที่ไม่ได้มุ่งให้บริการนะคะ แก่ประชาชนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังนะคะนึกถึงนะคะกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นผู้พิการทางสายตาด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีๆนะคะ ที่ทางค่าย Samsung ได้ทำขึ้นมานั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาอยู่กันที่อัปเดตสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ยังคงอยู่กับ Facebook ค่ะ เขามีการประกาศออกมานะคะว่าปลายเดือนเมษายนนี้ทาง Facebook นั้นจะมีการโชว์วิดีโอโฆษณา ผ่านบนหน้าของฟีดข่าว จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมรายละเอียดกันเลยค่ะ หลังจากที่ชิมลางทดสอบฟีเจอร์เล่นวิดีโอโฆษณาแบบอัตโนมัติบนหน้าฟีดข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางการสร้างรายได้แบบใหม่ ไปเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะ กับผู้ใช้บางส่วน ในที่สุดวันนี้นะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กยักษ์ใหญ่ก็ได้ฤกษ์ที่จะผนวกงานโฆษณาเหล่านี้ เข้ากับสมาชิกกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ โดยทางซูซานบัคเนอร์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกล่าวว่า ขณะนี้แบรนด์สินค้ามีช่องทางเพิ่มขึ้นในการเชื่อมต่อผู้คนบน Facebook แล้ว โดยรายละเอียดของการโฆษณาแบบใหม่ถูกระบุว่า วิดีโอโฆษณาแต่ละตัวนั้นจะมีความยาว 15 วินาที โดยจะเริ่มต้นเล่นแบบเงียบๆนะคะ ขณะแสดงอยู่บนฟีดข่าว และจะหยุดเล่นเมื่อมีการเลื่อนหน้าจอค่ะ แต่ถ้าผู้ใช้นะคะมีการคลิกที่โฆษณา มันก็จะทำการขยายเป็นโหมดเต็มจอ และเพิ่มระดับเสียงสำหรับอัตราการโฆษณานะคะ แบบใหม่นี้ Facebook เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดปลีกย่อยค่ะ แต่แหล่งข่าวรายหนึ่งนะคะ ประมาณว่า โฆษณาแบบใหม่เนี่ยอาจจะมีราคาสูงถึง 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐต่อวันเลยล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของความเป็นกังวลนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานของผู้ใช้ Facebook ได้เผยว่ากำลังทำงานร่วมกับบริษัท ACE Metric ค่ะ เพื่อตรวจสอบคุณภาพความคิดสร้างสรรค์ของวิดีโอโฆษณา เพื่อให้มั่นใจว่ามันมีคุณค่า และสะท้อนทางด้านอารมณ์ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ โฆษณาวิดีโอแบบใหม่นี้ค่ะ จะเริ่มต้นปรากฏบนหน้าฟีดข่าว ทั้งบนโทรศัพท์มือถือและเดสก์ท็อปอย่างเต็มรูปแบบในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้ล่ะค่ะ เราก็ต้องมาคอยติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่ารูปแบบการโฆษณาแบบใหม่นี้จะสร้างรายได้ให้กับ Facebook อย่างมหาศาลขนาดไหนค่ะ และนี่ก็เป็นทั้ง 4 อัปเดตนะคะที่ผักหวานนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงของคลิกอัปเดตค่ะ น่าเสียดายนะคะ ตอนนี้เวลาหมดลงอีกแล้วค่ะ ยังมีเรื่องราวของเทคโนโลยีต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ ที่รอให้คุณได้มารับรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สัญญาว่าคราวหน้านะคะ เราจะนำเอาอัปเดตดีๆ เหล่านี้มาบอกกล่าวกันเหมือนเคยเลยค่ะ และสำหรับนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะคะ หรืออยากให้เราตามหานะคะข้อมูลเท็จจริงเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องอะไรก็ตาม สามารถนะคะที่จะส่งคำถามของคุณ หรือคำติชมรายการมาได้ที่ www.facebook.com/itclick ค่ะ วันนี้ผักหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคำศัพท์ IT สัปดาห์นี้ขอเสนอคำว่า Host คอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหลักที่ใช้เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอมพิวเตอร์แม่ข่ายค่ะ